สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ สวัสดียามเช้าของวันศุกร์เนาะ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ 19 นะคะ 19 ธันวาคม 2568 อันนี้คลิปนี้เนาะแอดก็จะเอาตัวเลขแนวทางสรุปนะคะ เลขเด่น รวมเซียน เด่น9เซียน แล้วก็เด่น7เซียนเนาะในคลิปนี้อาจจะบ่มีแนวทางของเซียนเนาะค่ะที่ยังบ่ทันได้ให้มาเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ให้มาเทื่อเนาะก็จะมีของปู่โคราชปู่07เนาะค่ะที่แอดยังบ่เห็นอยู่ แต่ถ้าเพิ่นให้มาแอดก็คงจะลงในโพสต์ให้เด้อค่ะ ถ้าใครไม่เห็นในคลิปนะ เพราะว่าลงคลิปบ่ทันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะลงในโพสต์ให้สำหรับแนวทางของเซียนที่ยังบ่ทันได้ให้มาเดี๋ยวถ้าได้มาปุ๊บแอดจะลงให้ทันทีเนาะในคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะกราบขอบคุณขอบคุณ FC แฟนคลับทุกทุกท่านนะคะบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปพร้อมเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับกำลังแรงใจคอมเมนต์ดีๆทุกๆคอมเมนต์ให้กับทุกๆเซียนเนาะแล้วก็ทางช่องของเรากีกราบขอบพระคุณหลายๆย้ำเตือนทุกครั้งค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะรับฟังทุกแนวทางเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดคันมันบ่เข้ามันบ่ปังแอดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อค่ะมาตามต่อเนาะค่ะในคลิปนี้จะมีแนวทางเลขเด่นนะเป็นเลขเด่นของเก้าเซียนเนาะเด่นเก้าเซียนงวดที่ผ่านมาวันที่17เนาะค่ะ17ธันวาคมที่ผ่านมา เลขเด่นบ่มาค่ะ เด่นไม่มาแต่รองมาเนาะรอง9กับ0 9กับ0มาค่ะ เลขจับคู่บ่มาคือกันเนาะเลขจับคู่ไม่มาคู่ชนไม่มีเนาะงวดนี้เข้าแต่เลขก็รองค่ะ เลขเด่นไม่เดินเนาะย้อนหลังงวดที่แล้ว15 15 12เข้าไปต่อเนื่องอยู่เลขเด่นทั้งเลขเด่นเลขจับคู่เนาะมาตามต้นแนวทางมื้อนี้ค่ะ 2 ทุ่มครึ่งสำหรับเลขเด่น9เซียน สรุปของเด่น9เซียนเลขเด่นของเก้าเซียนค่ะ เด่นที่6ค่ะงวดนี้เด่นที่6เลขรองที่7กับ8จับคู่ชนที่6 69 67 73 82 83แล้วก็84ค่ะสำหรับเลขจับคู่ชนเนาะเด่นที่6รองที่7กับ8จับคู่ชนที่69 67 73 82 83แล้วก็84ค่ะ แนวทางของเด่นเก้าเซียนเนาะสรุปเลขเด่นของเก้าเซียน แคปหน้าจอจ้า มาต่อที่ของเด่น7เซียน เด่น7เซียนเข้าตัวเด่นตัวเดียวค่ะ เด่นที่3เนาะค่ะ จับคู่ชนบ่มาให้ ไม่ชนไม่มาเนาะ สำหรับวันที่17ที่ผ่านมา หลุดเนาะ งวดวันที่15 15ก็หลุดเนาะค่ะนี่ วันที่12เข้าทั้งเลขเด่นเลขรองกอดคอกันมาเนาะค่ะ จับคู่ชนก็มา หลุดไปหนึ่งงวดแล้วก็มาหลุดงวดนี้เนาะ เลขจับคู่ เลขเด่นมาอยู่ค่ะ มาแต่เลขเด่น แนวทางต่องวดค่ะ สรุปของเด่น7เซียน งวดนี้เด่น7เซียน ให้เด่นที่2ค่ะ ชนกันหลายที่สุดคือเด่น2เนาะ เด่น2จับคู่ชนบ่มีเลยค่ะ แอดเลยเอาจับเบิ้ลมาให้เนาะ เพราะว่าเด่น2เอาเลขเบิ้ล22มาแล้วกัน คู่ชนของ7เซียนบ่มีเลขชนกันจักเซียนเนาะ ที่ชนกัน ถ้าชนกันก็จะเป็นตัวกลับเนาะ ถ้าชนกันก็จะเป็นตัวกลับ แนวทางของเด่น7เซียน เด่น2ค่ะ จับคู่ชน22มาต่อที่เด่นรวมเซียนนะคะ ทุกสำนัก เด่นเดินดี รวมเซียนทุกสำนัก คืนวันที่17ที่ผ่านมา เข้าเด่นที่3ค่ะ เด่นได้มา3ตัวเนาะ 531 เข้าเด่น3ค่ะ จับคู่ชนที่15บ่แม่น บ่เข้าเนาะ ไม่เข้า งวดที่ผ่านมา เข้าแต่ตัวเด่น มีงวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะนี่ วันที่12นี่ เลขเด่นก็มาทั้ง3ตัวค่ะ 3ใน4แนวทางค่ะ สำหรับเด่นเดินดี รวมเซียนทุกสำนักเนาะ เลขเด่นงวดนี้เด่น6 7 8 แล้วก็4ค่ะ เด่นที่6 7 8 แล้วก็4เนาะ คู่ชนที่ 6 9 6 8 7 3 7 8 4 5 8 4ค่ะ คู่ชนแอดจับให้มาได้6คู่เนาะ แต่ถ้าผู้ใดมักเลขเด่นจับวินกัน เวียนกัน ก็ได้นะคะ 6 7 8 แล้วก็4เนาะ สำหรับเลขเด่นเดินดี รวมเซียนทุกสำนักเนาะค่ะ คู่ชนที่ 6 9 6 8 7 3 7 8 4 5 แล้วก็8 4ค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบ แนวทางเลขเด่น อย่าลืมแคปหน้าจอเนาะในคลิปนี้ เด่นรวมเซียนทุกสำนัก อันนี้ของเด่น7เซียน อันนี้เด่น9เซียนค่ะให้แคปหน้าจอเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางของทุกทุกเซียนที่ให้มาเนาะ แล้วก็ FC แฟนคลับทุกๆท่านที่ติดตามไม่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ยังเอ็นดูช่องน้อยๆนะคะ อย่าลืมไปติดตามทางช่องเซียนหนุ่มพร้อมด้วยค่ะ รัฐบาลไทยจะลงที่นั่นที่เดียวเนาะสำหรับผู้ใดที่ตามหาผู้ใดจะได้ฟังฮอดท้ายจบปะเนาะ ลืมบอกตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ เห็นถามเข้ามาอยู่ว่ารอรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยลงทางช่องของเซียนหนุ่มเด้อค่ะ พิมพ์เข้าไปเซียนหนุ่มค่ะ มันก็จะขึ้นมาทันทีดอกของเซียนหนุ่มเนาะ รัฐบาลไทยก็แอดก็ทยอยลงให้อยู่ทางช่องของเซียนหนุ่มเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยกับลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ ขอให้มาขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้ดังๆ ยกช่องเนาะ ขอให้ FC ทุกท่านได้โชคได้ลาภนำเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ